คลิปนี้เราจะตามไปให้กำลังใจพี่ฟรีนนะคะ ออกอีเวนต์ของแบรนด์เอ่อ Emilio Pucci สวยจังเลย ฟรีนคิดถึง คิดถึง สวยสวย สวยมาก โอ้ย
ฮัลโหล
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะตามไปให้กำลังใจพี่ฟรีนนะคะ ออกอีเวนต์ของแบรนด์เอ่อ Emilio Pucci
อืม
เอ่อที่ Emporium นะคะซึ่ง
อ่า
เอ่อ Emilio Pucci เนี่ยเหมือน
อ่า
เขาน่าจะเป็น เป็นไม่รู้ดีไม่รู้ว่าเพิ่งเปิดที่ Emporium หรือเปล่าหรือว่ามีนานแล้วอะนะ ไม่แน่ใจเหมือนกัน อืมมันเป็นแบรนด์ของแบบแบรนด์อิตาลีอ่ะ มันจะเด่นเรื่องแบบ
อืม
พวกผ้าพิมพ์ลายแบบที่มันมีสีสันหน่อยอะนะ อืม เดี๋ยวถ่ายหน้างานเดี๋ยวน่าจะเห็น คิดว่าน้องก็น่าจะน่าจะแต่งมาแหละวันนี้ อืม
จริงๆเมื่อวานเราก็ ไปดูมา
เออ
คร่าวๆแล้วเนาะ
เมื่อวานอะเราเรามีไป
อืม
survey มาแล้วค่ะว่าพื้นที่มันประมาณไหน ซึ่งเออเราว่าคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสั้นๆนะ เพราะว่าจากที่เราไปดูมาค่ะ
ใช่
คือเราไม่สามารถยืนอยู่ตรงหน้าร้านเขาได้นะ เพราะว่ามันเป็นงานปิด ต้องบอกก่อนว่างานนี้เป็นงานปิดนะ เราอะเราเราน่าจะถ่ายข้างในไม่เห็นนะคะแล้วก็บริเวณที่แฟนคลับสามารถยืนได้อะก็คือแค่รอบนอกเท่านั้น
ใช
นอกแบบ
่
ถ้านี่คือหน้าร้านใช่ไหม คือเราเราสามารถอยู่ได้แค่ข้างๆเลยอะข้างแบบ
อืม
ข้างร้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็เลยไม่แน่ใจว่าเราจะถ่ายน้องได้มากน้อยแค่ไหน เต็มที่ก็อาจจะน้องเดินมา
เดินผ่านอะไรอย่างนี้
แล้วเดินไป
ใช
ห่รือถ้าโชคดีหน่อยเราแบบเนี่ยเนี่ยเราไปเช้าอย่างเงี้ย ถ้าเราแบบไปถึงตรงบริเวณแบบใกล้ backdrop หรือว่าใกล้หน้าร้านทันอะเราก็อาจจะได้ถ่ายตอนน้องอยู่บริเวณ
อืม
backdrop ได้ค่ะ ก็
อืม ก็
ไปลุ้นต้องไปลุ้นว่าเราเราต้องเราจะได้อยู่ตรงไหนอะนะ คือเราก็ไปรอก่อนห้างเปิดเหมือนเดิมมาแหละ
ใช่ อืมวันนี้ก็ไม่มีรวมพลด้วย
อืม เออ วันนี้ไม่มีลมพลด้วย มันก็
อืม
<laughs> คลิปนี้น่าจะสั้นมากเลยอะ
ก็ ดูแบบแวบๆแล้วกันนะคะ
โอเค กลับไปดูกันนะ
โอเค ค่ะ
อ่า ตอนนี้เรามาถึงหน้างานแล้วนะคะ หน้างานก็จะประมาณนี้เลย ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่ายืนตรงนี้ไม่ได้นะจ๊ะ เขาก็จะ กั้นเขตไว้เป็นระเบียบเรียบร้อยตรงนี้ค่ะ ซึ่งเราวางกระเป๋าไว้แหละ ได้แค่ตรงนี้ แล้วก็ถ่ายอย่างนี้เอานะ เนี่ยค่ะ สวยจังเลย พี่ฟรีนสวยจังเลย อยากได้ชุดอะ พี่ฟรีน สวยมาก พี่ฟรีนสวยมาก สวยมาก พี่ฟรีน โอ้ยสาว สาวออกไป ไปไหนแล้วนี่ สาว พี่กาดขยับซ้ายหน่อยได้ไหมคะ พี่กาดขอนิดนึงค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักจัง พี่ฟรีน ทีอย่างนี้แล้วเสียงหายหมด พี่ฟรีน ฟรีนคิดถึง สวยไม่ไหวแล้วอะสวยแบบ ฟรีนคิด คิดถึง ฟรีนคิดถึง คิดถึง คิดถึง สโรชา ฟิน โอ้ยเสาอีกแล้ว เสาอีกแล้ว สวย สวยค่ะ สวยมาก โอ้ย โหสวยว่ะ พี่ฟิน สวย สวยมากเลยวะ สวยมากอะ สวยมาก สวย สวย สวยมาก โอ้ย สวย โอ้ยสวยจัง โอ้ยสาว
ขอยิ้มหวานหวานหน่อยค่ะ ยืนเฉยๆยังสวยทำได้ไงอ่ะ แล้วแล้ว
ไม่ยอม ฝั่งนี้ก็ไม่ยอม
สวยมาก
โอ้โห
ตายตายอย่างนี้ตาย ใจเราไม่ได้ ใจเราไม่ไหว
สวยจังวะ
ไอ้ฟินฉ่ำ
ไปก็สวยค่ะ น่ารักค่ะ
เราก็ขี้งกด้วยสิว้าวเลย
อ๋อเชิญเลยค่ะ
สวยคูณสอง
สวย
อย่ามองนะพี่ไม่หันมาอย่างนั้น พี่อย่ามองบ่อยมันจะตาย ไม่มานี่หรอกพี่ขอสามแอคตรงนี้
นี่อยู่นี่ ใครวะเสียงใครเนี่ย สวย พี่ฟิน โอ้ยเสาอีกแล้ว ไปแล้วเหรอ อร่อยไหมบ๊ายบาย คิดถึง
ขอสวยๆขอแบบสวยๆ คิดถึงนะ
โอเค
โอเค
ก็เสร็จไปแล้วนะคะกับงานวันนี้เนาะก็
อื ม
สรุปเลยละกัน
อ่ะ
พี่ฟรีนสวยมาก
มากจริงๆอืม
สวย มากๆคือตอนที่ตอนที่น้องเดินมาค่ะ คืองานมันเริ่มประมาณบ่ายสามเนาะ
ใช
ซึ่ง่เรารอไม่นานค่ะ เรารอประมาณครึ่งชั่วโมงน้องมาประมาณบ่ายสามครึ่ง
อืม
ก็หนึ่งกับคุณแพทก็ standby กันคนละมุมที่อยู่ในคอกนั้นแหละ แพทก็คือ่ไปล็อกตรงทางเดินไว้เลย
ใช
ตรงทางที่น้องจะเดินมา
อ่า
ส่วนหนึ่งก็คือล็อกตรงมุมที่เป็นแบบ ที่เป็น backdrop ข้างหน้าช็อปก็คือล็อกไว้อย่างนั้นเลย
ใช่ ก็ที่เห็นไปในคลิปช็อตช็อตแรกที่น้องเดินมาเลยคือแพทไทย
มุมแพท อืม
ใช่
ที่เหลือตอนน้องเดินปื๊ดไปแล้วก็คือ
ก็จะเป็นคุณหนึ่ง
มุมหนึ่งใช่ก็น้องเขาก็เห็นนะว่าเราว่าเรามานะตอนเราเห็นน้องเราก็เหวอไปเลย
อืม ใช่
<laughs> เพราะว่า
เขาเห็นเราทั้งคู่เลยอ่ะ
เห็นเห็นแต่ว่าคือฟรีนสวยมากคือ
อืม
เหมือนทุกครั้งที่เจอเขาก็สวยขึ้นทุกครั้งเลยอะ
ใช
เหมือนลอย่มาวันเนี้ยแล้วแบบคือพูดจริงๆนะแบบจากใจคนที่อยู่หน้างานอะกล้องเก็บความสวยเขาไม่หมดนะคือ
จริงเห็นด้วยตาคือ
ในกล้อง ในกล้องว่าสวยแล้วแต่แบบยิ่งยิ่งเรามองเขาด้วยตาโอ้คือรู้เลยว่ากล้องเก็บความสวยเขาไม่หมดจริงๆอะ
อืม อ่า ใช่คือ
สวยสวยมาก
จากใจทีมหน้างานนะคะบอกเลยว่าตัวจริงสวยกว่าในจอเยอะมาก
สวย สวยสวย
พี่ฟรีนคือแบบออร่าแล้วตัวเล็กนิดนึงแล้ววันนี้เขาใส่ส้นสูงมาสูงปรี๊ดเลยเนาะ
อืม <laughs> สูงมากใส่ส้นสูงสูงมาก
แล้วแบบยิ่งยิ่งตัวเล็กๆร่างบางๆแล้วเออชุดแบบใส่ชุดยาวมาฉันจะใจละลาย
แต่ชุดสวย ตอน ตอนตอนแรกที่เห็นเอ่อตอนแรกจากที่เห็นแบรนด์เนี้ยจากที่แบบไปมองมองชุดมาคือตอนตอนที่ยังไม่เห็นฟรีนะก็คิดแล้วว่าแบบคนธรรมดาใส่ชุดประมาณนี้แบบไม่น่ารอดแน่เลยว่ะคือแบบ
อ่า คือกำลังคิด
มันต้องสวยอะ
กำลังคิดเลยว่าแบบถ้าใส่ให้รอดนะต้องสวยมาก
ต้องสวยคือต้องอ่ะสูงเพรียวหน่อยอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะใส่
ๆอืม
pattern ประมาณเนี้ยสวย
ใช
ถ้าเป็นเราอย่างเงี้ย
่ แล้วแล้ว
<laughs> พัง
แล้วลายเขาอะค่อนข้างมีเอกลักษณ์และด้วยความเป็นแบรนด์ต่างประเทศด้วยเนาะ
เออ อืมแบรนด์อิตาลี
ใช่คือความแบบคนไทยใส่เนาะ
แต่ฟรีน แต่ฟรีนสวยมาก
อืม
สวยแบบ
คือมันใส่ออกมาให้สวยแบบยากอะแต่พี่ฟรีนใส่ชุดไหนก็สวยจริงๆ
สวย สวย
ประทับใจตั้งแต่
ใช
ตั้งแต่
่
แบรนด์พูดได้ไหมนะดิษยา
อ่ะดิษยาพูดได้
ใช่ ก็คือประทับใจ
พูดถึงแบรนด์ดิษยาหนึ่งอะภาวนาว่าฟรีนอย่าจับอะไรในงานมากนะลูกเพราะว่าแพทเขาจะซื้อตามหมดเลย <laughs> งานดิษยานะคะถ้าได้ดูคลิปแพทก็คือไปสอยชุดที่ฟรีนใส่มาแล้ว
อ่า
ส่วนงานเนี้ย EmilioPucci เนี่ยก็แพทก็หันมาถามหนึ่งว่า
<laughs> ผ้าพันคอมันแพงไหมนะ
ผ้าพันคอ ผ้าพันคอที่พี่ฟรีนจับมันแพงไหมนะเราลองเข้าไปดูกันไหมเธอนี่เลยแบบ <laughs> ถ้าเข้าไปได้ซื้อแน่นอนก็แบบพยายามเบรกๆกันว่าเอออย่าเลยอะไรเงี้ย
อืม
<laughs> ไม่เป็นไรหรอกเนาะอะไรเงี้ยเพราะว่า
คุณหนึ่งก็เลยพาไปหาของกินแทนล่อลวงเราด้วยของกิน
ใช่เพราะแพทเขาช้อปปิ้งหมดไปเป็นหมื่นแล้วค่ะวันนี้เลยต้องบอกว่าพอก่อนถ้าเข้าไปแบรนด์นี้อีกที่ฟรีนจับเนี่ยโอ้โดนแน่นอน
อืม
เสียได้เสียหายอีกหลายหมื่นอะดูจากทรงอืม
<chuckles> ไม่ก็ก็สรุปก็ไม่ได้ซื้อไม่ได้เข้าไปดู
ไม่ได้ซื้อไม่ได้ซื้อ ก็ได้แต่มองความสวยของเขาแบบไปไปมามาอยู่หน้าหน้าช็อปอะอืมแต่เขาเห็นเขามองกล้องเราหลายรอบอยู่ค่ะเรา
อืม ใช่ ใช่ อ่าวันวันนี้จากตอนแรกที่เราคิดว่าจะได้ซีนน้อยเนาะสรุปก็คือ
เออเขาอยู่ข้างหน้านานมาก
เขามาเล่นเขาหันมาโบกมือเต็มเลยอย่างที่เห็นนะคะน่ารักมาก
ใช่ เขา เขาอยู่ข้างหน้านานมาก แล้วเขาก็หันมามองกล้องเราบ่อยมาก
อืม ใช
แล้ว
่
แล้วหนึ่งก็ได้ตะโกนบอกด้วยว่าแบบฟรีนคิดถึง
อ่า
คือมันคิดถึงจริงๆอ่ะ เราไม่ได้เจอเขาประมาณสองวีคได้อะค่ะ
ถ้าใคร พบเห็นคลิปตามโซเชียลมีเดียต่างๆก็ให้รู้ไว้เลยนะคะว่าคุณหนึ่งเขาตะโกนคิดถึงค่ะ
<laughs> เสียงหนึ่งเอง น้องที่ยืนอยู่ข้างๆก็บอกว่าตั้งแต่ตั้งแต่มาตามกับพี่หนึ่งมามีมีวันนี้พี่หนึ่งเสียงดังสุดแบบ
อืม อืม อ่าจริง
เออ จริงปกติไม่ค่อยกล้าเรียกเขาเสียงดังค่ะ
อาใช่ปกติพี่ฟรีนน่ะจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเราเนาะเพราะด้วยความที่แบบเสียงเล็กเสียงน้อย
ไม่ค่อยเราเราเราไม่ค่อยตะโกน แบบดังๆ
ใช่ๆแล้วเราไม่ค่อยส่งเสียงดังด้วย
แต่แต่วันเนี้ยคือแบบหนึ่งรู้สึกว่าหนึ่งคิดถึงเขามาก <laughs> แล้วบวกกับตรงนั้นมันกล้องแล้วหนึ่งก็ทำอย่างเงี้ยอีกมือหนึ่งก็ถ่ายมันเลยเหมือนแบบมันเลยแบบเสียงมันเลย
เออ อืม
surround ออกไปอืม
ใช่
แต่เขาได้ยินเขาหันมาพยักหน้าอยู่
ก็ อ่ะ เป็นโมเมนต์โมใจเขาแหละ
บอกคิดถึงแทนทุกคนด้วยค่ะ คนคิดถึงพี่ฟรีนกันเยอะ
ใช่ๆ
แบบ มีคนฝากความรักความคิดถึงมาเยอะมากนะ
ก็ส่งผ่านทีมหน้างานมาบอกเราก็ได้ทำหน้าที่ให้แล้วนะคะ
อืม อือหือเขาจะได้รู้เลยว่าเราคิดถึงหนึ่งอะหนึ่งคิดถึงมากคิดถึงมากจริงๆอ่ะหนึ่งก็ปกติปกติหนึ่งไม่เรียกเขาเสียงแบบเสียงดังหรืออะไรอย่างงี้เลยแต่ว่าวันนี้หนึ่งแบบ
อืม อืม อา
อยากบอกให้รู้จริงๆว่าคิดถึงมากอืมแต่ก็ดีใจแหละเขารับรู้แล้วค่ะ
ก็ อืมเรียบร้อยวันนี้ success นะคะภารกิจบอกคิดถึงพี่ฟรีน
สำเร็จลุล่วงก็เนาะก็โอเคเนาะวันนี้เราแบบว่าเรา happy มีความสุขมากเลยค่ะน่ารักน่ารักฟรีนสวยมากอ่ะอืมถึงจะไม่มีรวมพลแต่เราก็เราก็
อืม อืม อา
happy มากค่ะเราก็มารอเขาตั้งแต่ก่อนห้างเปิดอ่ะ
ใช
เราเรามาถึงเก้าโมงเขามาบ่ายสามครึ่งเราประมาณสี่โมงครึ่งเขาก็กลับแล้วค่ะ
่ อืม
อืมก็เป็นแบบช่วงเวลาสั้นๆแต่เราก็มีความสุขนะเหมือนเดิม
ค่ะ
อืมเนาะก็
อืม
คลิปนี้ก็ประมาณนี้เนาะหวังว่าคนที่มาดูจะ
ค่ะ
enjoy เหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ
ก็เจอกันคลิปหน้านะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย